า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ เทแรกเด้อบ้านพี่น้องเอา หอยชักเท้า หอยชักเท้า เป็นว่าหรือ หอยชักบาเท้าเป็นว่าหอยชักตีนพี่น้องครับหอยชักตีน ลองเทเบิงเบิ่งนะพี่น้องเพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่น จ่ากวางเลยว่าเอาลองเบิ่งจักบาทเบิ่งกันนะ โตบ่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่ามันหวานๆเนื้อมันกรอบมา เอานี่ใส่ตรงกลาง หาหม่องลงกันพี่น้อง มาพี่น้องครับ หอยชักขา <laughs> หอยชักตีนพี่น้องครับ หอยชักขาเอา นี่ขาอยู่ซื่อนี่ โอ้ เบิ่ง มองขามันเอาออก น้อง นี่ดึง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  ดึงออก เอาโอ้ จับขามันดึงออก นั่น ปวด บัก เป็นตะกับแก้มดีพี่น้องเว้ยโอ้ มันหยังพี่น้อง เพิ่งเคยกินทีแรกนะพี่น้อง น่ะ โอ้ยดึงขาออกแล้ว หอยชัก ชักเท้า นี่มันสิมีหม่องนี้ออก นี่ครับ แล้วก็ดึงป๊อกไง โอ้ ปวด ตัวใดขาบ่โผล่ก็เอาไม้จิ้มเอา เอา ผมว่าคันมันโตใหญ่ๆ แหน่จักนิดนึงสิคักกว่านี้ นั่น อุ้ย นั่น อุ้ย เพิ่นก็เพิ่นสิเอิ้นจั่งซี้ ผมว่าน่าสิเป็นเพราะว่า <laughs> ขาเพิ่นโผล่ออกมาจั่งซี้ <laughs> ปึ๊บ ครับ นี่ ขามันสิโผล่มาสิ อันนี้ นั่น นั่น โอ้มันโตใหญ่ๆนี่ ผมว่าสิคักเลยพี่น้องเบิ่ง ว่าหอยชักเท้าว่าซั่น หอยชักเท้า เอาตัวนี้คือบ่ออก อ๋อบ่ออกพี่น้อง นั่น อันนี้เอาออกนี่ อยากลองเบิ่งซื่อๆครับพี่น้อง เป็นรสชาติมันเลย โดยรวมแล้วแซ่บครับ ก็คือคิดว่าลองเบิ่ง แต่ว่ามันหันจังว่าพี่น้องมันโตน้อย มันบ่ใหญ่ปานใดนั่น เป็นตาเอาไปผัดกะเพราเนาะพี่น้อง ผัดกะเพรา เบิดโต ผัดไปเบิดหน่วย ถ้ามันดึงออกเลยก็ บ่ยากเนาะ นี่ เอา พี่น้องประมาณหนึ่ง <laughs> เนี่ยมันจะกรอบๆนะครับ กรอบๆแล้วก็ ตัวมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมว่าคันมันได้ตัวใหญ่ๆสิแซ่บคักขนาด เนาะคำใหญ่ๆเราเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ่ากวางก็บ่เคยกินดอกพี่น้อง ลองเอามากินเบิ่งเห็นตั้งแต่เพิ่น โพสต์ขายไว้พี่น้องจ่ากวางก็เลยเอาลองมา ให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามันแซ่บแล้วก็ มันเป็นหอยชักตีนว่าซั่นเพิ่นว่า หอยชักขานะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งนะ จักนิดนึงนะครับเนาะ เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ